โกงสถานฟ้ากี่รอบแล้วมึงชนะให้แพ้ผมไม่ได้เป็นกรรมการนะครับคุณสัตวัฒน์ศิริศาสตร์ผมเป็นคนจัดมวยทีมึงโกงเพื่อนมึง ยังทำได้เลยผมไปโกงเพื่อนผมตอนไหนครับ สถานฟ้าบอกว่าผมโกงเหรอ ทำไมล่ะผมโกงยังไงนะครับไหนคุณช่วยอธิบายหน่อยคุณสัตวัฒน์คุณอธิบายผมให้ได้นะถ้าเกิดคุณอธิบายไม่ได้เดี๋ยวคุณเจอกันเลยนะบางทีบางครั้งนะครับ คำพูดคำจาแบบนี้มันก็ไม่สมควรที่จะมาพูดกันเลยขอ save คุณไว้หน่อยหาตังค์ไว้สัก300,000นะครับคุณสัตวัฒน์ศิริศักดิ์
ของเสี่ยโบ๊ทหรือของใครก็ตามถ้าชอบก็ดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะลูกนะเอาใหม่แล้วก็อยากจะพูดอะไรกับเสี่ยโบ๊ทไหมขอบคุณที่ท่านไม่เอาเรื่องแล้วก็กราบขอโทษท่าน นะ ผ่านผมก็ได้ นะผมก็จะได้เรียนให้ท่านทราบอีกทีหนึ่งว่า โอเคละ ผิดพลาดไปแล้ว ก็ต่อไปก็อย่าไปนั่นนี่นะลูกนะมันเนี่ยโดนคนใจดีนะเสี่ยโบ๊ทท่านใจดีแต่ถ้าโดนคนที่ใจร้ายล่ะคนที่เขาไม่ยอมเหรอทำไง
สวัสดีครับเสี่ยโบ๊ทครับ ขอบคุณที่ไม่เอาเรื่องผมครับ ผมรู้เท่าไม่ถึงการ ขอบพระคุณมากครับ ต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ขอบคุณครับเสี่ยโบ๊ทครับ